สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเทศบาลตำบลสมเด็จขอนำเสนอวิธีการ รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบง่ายๆนะครับมีมือถือเครื่องเดียวก็สามารถทำได้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ ขั้นตอนที่หนึ่งผู้สูงอายุมาขอขึ้นทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สอง เจ้าหน้าที่กรอกข้อมูล ของผู้สูงอายุในฐานข้อมูล สาม ผู้สูงอายุมาตรวจสอบรายชื่อว่าตนเป็นผู้มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรือไม่ สี่ เมื่อเป็นผู้มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วจะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นรายเดือนต่อไป เอกสารประกอบการขึ้นทะเบียน หนึ่ง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรอื่นที่หน่วยราชการออกให้ สอง ทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้าน สาม สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารพร้อมสำเนา เห็นไหมครับว่าการขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุนั้นง่ายนิดเดียวเทศบาลตำบลสมเด็จขอเชิญชวนผู้สูงอายุที่มีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปมาขึ้นทะเบียนกันนะครับ